เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องกระจกกันบ้างครับทุกคนเชื่อว่าสมัยนี้นะครับหลาย ๆ บ้านเนี่ยจะมี smart mirror แล้วหรือว่าจะเป็นกระจกที่มีไฟในตัวนะครับซึ่ง smart mirror เนี่ยก็มีตั้งแต่แบบมีไฟแบบนี้นะสำหรับแต่งหน้าได้ หรือว่าจะเปิดดูหนังฟังเพลงก็สามารถทำได้ ซึ่ง smart mirror นะครับไม่ใช่เรื่องใหม่ทุกคน แต่ว่ากระจกลักษณะนี้ส่วนใหญ่เขาจะติดตั้งในห้องน้ำซึ่งมีความชื้นนะครับดังนั้น pain point หลัก ๆ เลยคือเรื่องของสนิมครับสนิมเนี่ยมักจะขึ้นตามช่องแสงตรงนี้ครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นการพ่นทรายเพื่อลอกเนื้อกระจก ให้มันมีความโปร่งแสงโปร่งใสเนาะทำให้ไฟมันสามารถลอดออกมาได้ ซึ่งสนิมจะขึ้นตามจุดนี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับเขามีนวัตกรรมในการเคลือบสารป้องกันสนิมนะฮะทำให้สามารถยืดอายุการใช้งานกระจกให้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ ที่สำคัญคือเราสามารถ custom รูปทรงของกระจกเองได้ด้วย ได้แผ่นใหญ่ๆเบิ่มๆเลย ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถมาที่บูธ Glass is Good ได้ครับผม
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งบูธนะครับที่น่าสนใจมากเหมือนกันครับเป็นเรื่องสวยๆงามๆของคุณผู้หญิงนะครับแน่นอนครับกระจกแต่งหน้านะครับเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดครับในห้องน้ำนะครับหรือว่าตรงที่ไหนก็ตามนะครับแล้วก็ตอนแรกอ่ะก่อนจะเดินเข้ามาบูธเนี่ยครับเข้าใจว่าอันนี้มันเป็นสินค้านำเข้าจากจีนนะครับตอนแรกก็เลยไม่ได้ตั้งใจว่าจะแวะแต่ว่าพอดีได้คุยกับทางทีมงานเขาเขาบอกว่าอันนี้เป็นกระจกที่เขาทำในประเทศนะครับหมายความว่าเป็น custom ครับหมายความว่าเราสามารถจะออกแบบได้ครับว่าเราอยากจะได้กระจกแบบไหนครับแทนที่เป็นกระจกเฉยๆใช่ไหมครับมันก็จะมีเรื่องฟีเจอร์ต่างๆนะครับเช่นเรื่องของตัวแสงไฟนะครับด้านหน้าด้านหลังใช่ไหมครับหรือว่าอย่างตัวนี้ก็มีบลูทูธนะครับสามารถจะต่อเสียงต่อเพลงเข้าไปได้ตัวกรอบเป็นสแตนเลสเป็นอลูมิเนียมนะครับสามารถจะแกะสลักได้นะครับหมายถึงว่าแกะตัวหนังสือตัวชื่อต่างๆตามที่ต้องการนะครับก็น่าสนใจมากๆนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเป็นนวัตกรรมนะครับก็สำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ